สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ บัวศรีเป็นนักกายภาพบำบัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้ครูพรจะมาสอนท่านั่งไปสู่ท่าตั้งคาน โดยจะฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการตั้งคานพร้อมที่จะฝึกในท่าคานต่อไปค่ะ เริ่มจากผู้เรียนต้องอยู่ด้านหน้า และก็คนฝึกหรือผู้ปกครองต้องอยู่ด้านข้างนักเรียนนะคะค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนนั่งในท่านี้นะคะ ต่อมา ให้ผู้ปกครองจับมือทั้งสองข้างวางไว้ที่พื้น จากนั้นจับที่สะโพกด้านหลัง 1 2 3 บิดพร้อม ให้ผู้เรียนบิดตัว นะคะ ผู้ปกครองเปลี่ยนที่จับจากสะโพกมาประคองที่ท้องเล็กน้อย เพื่อที่จะให้แนวกระดูกสันหลังอยู่ในท่าตรงนะคะ มือสองข้างเหยียดตรง นะคะ วางขนานไว้ที่ไหล่ ขาสองข้างเข่าสองข้างก็ให้ขนานที่ไหล่นะคะ แล้วให้ผู้ปกครองกดน้ำหนัก ที่ศอกสองข้าง เล็กน้อย อันนี้จะเป็นการฝึกการถ่ายน้ำหนัก เพื่อที่จะลดแรงตึงตัวของกล้ามเนื้อได้ สำหรับข้อสะโพกให้กดตรงข้อสะโพกผ่านไปที่ข้อเข่า อันนี้ก็จะเป็นฝึกการลงน้ำหนักที่ข้อเข่าข้อสะโพก ลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อและก็ฝึกเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ สำหรับการฝึกจากท่านั่งไปท่าตั้งคานวิธีการฝึกก็ไม่ยากนะคะ ตามที่คุณครูพรสอนไปข้างต้นเลยค่ะสำหรับการฝึกนี้ก็จะฝึกให้ผู้เรียนฝึกเปลี่ยนท่าทางจากนั่งไปตั้งคานเพื่อที่จะฝึกการเริ่มต้นของการตั้งคานและก็ไปสู่การคานต่อไปนะคะ ฝากผู้ปกครองฝึกให้ผู้เรียนทำที่บ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูพรก็ขอขอบคุณค่ะ